สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับ ลงยังไงถึงจะได้รับสิทธิ์ในการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งโครงการคนละครึ่งนี้เปิดให้ลงตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งมีจำนวนจำกัด สิบ ล้านคนนะครับ ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่ภาครัฐจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะครับ ซึ่งโครงการคนละครึ่งท่านสามารถลงทะเบียนได้โดยที่เข้าผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ โดยที่ผมเข้าไปแล้วอันดับแรกต้องเช็คสิทธิ์ก่อนนะครับว่ามีสิทธิ์คงเหลือหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ ทำตามผมได้เลยนะครับผมกดลงทะเบียนนะครับ เป็นบุคคลธรรมดานะครับ แล้วก็มีหลักเกณฑ์เงื่อนไข แล้วก็มี ขั้นตอนต่างๆนะครับ เราก็อ่านเงื่อนไขขั้นตอนต่างๆของของเขาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กดตรงข้าพเจ้ายอมรับข้อมูล แล้วก็กดยืนยันข้อมูลได้เลยนะครับ ซึ่งพอเรากด ยืนยันข้อมูลมาแล้วจะให้ทำการลงทะเบียนนะครับ โดยที่เราจะต้องใส่กรอกข้อมูลของเรานะครับ เป็นข้อมูลสำคัญที่เราต้องกรอกเพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นตัวเราจริงๆนะครับ โดยขั้นตอนก็มีไม่มากนะครับ ก็มีคำนำหน้าชื่อก็เลือกนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับผม แล้วก็เสร็จแล้วก็เลือกเอ่อกรอกเลขที่บัตรประชาชนนะครับผม เสร็จแล้วก็เลขรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ ก็สามารถพลิกดูได้ที่บัตรประชาชนนะครับ เราก็เอาเลขรหัสหลังบัตรประชาชนนั้นมากรอกนะครับ โดยจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับ เราก็มากรอกในช่องนี้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็กรอกวันเดือนปีเกิดนะครับของเราเองนะครับ ง่ายๆครับผม เสร็จจากนั้นก็กรอกบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ แล้วก็กดลงทะเบียนเลยนะครับ พอกดลงทะเบียนเสร็จแล้ว มันจะให้ กรอกหมายเลข โอ ที พี ที่ส่งไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เรากรอกล่าสุด เราก็เอา โอ ที พี ที่เราได้นะครับ มากรอกตรงช่องนี้นะครับ เราก็กรอกไปแล้วก็กดยืนยัน โอ ที พี อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ และท่านก็รอ เอส เอ็ม เอส สาม วันเพื่อยืนยันผลการลงทะเบียนนะครับผมว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับผมนี่คือโครงการคนละครึ่งที่เปิดให้ประชาชนนะครับได้ร่วมโครงการโดยภาครัฐจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราจ่ายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ท่านสามารถไปลงทะเบียนได้เลยนะครับผม นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ